ไอแฮมโอโลเอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสู่ใจจริงว่าทีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่อัพ Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG ตัวบีเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 5 แล้วนะครับผมเนาะ แน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าอาร์เซนา Progressive Tenso of This นั่นเองนะผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับอาร์เซนา Progressive ตัวนี้คือตัวละครตัวแรกของเกมนะครับที่มาในฐานะที่มีชื่อว่า Limited Edition นะต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือเกมแรก ที่ผมเห็นนะ คือ ปกติเกมทั่วไปในการขาย Limited มันต้องรอก่อน1ปีใช่ไหมแต่ไอเชี่ยเนี่ยแม่งโคตรแหวกแนวก็คือแม่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนหรือว่าเปิดถึงเดือนแล้วคือแม่งขาย Limited Edition เลยอะ เฮ้ยปกติผมไม่เคยเจอเกมไหนนะที่แม่งเปิดมาไม่ถึงเดือนมึงขาย Limited Edition เลยคือแบบไอ้เหี้ยมึงได้ใจมากซึ่งเอาจริงป่ะ VS ในการขาย Limited มึงอะกูไม่ว่านะแต่ขออย่างเดียวอย่าขายเหมือนเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Sword Art Online Alice Bleeding โอเค ก็หลักๆตามนี้แน่นอนสำหรับใครที่ไปดู Sword Art Online Progressive ในโรงภาพยนตร์แล้วผมเชื่อว่าคนบางคนอาจจะอยากได้อาสนะตัวนี้ใช่ไหมแน่นอนสำหรับอาสนะตัวนี้นะครับจะไปในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลาตี 2บ้านเรานะครับเผื่อคนที่อยากดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอาสนะตัวนี้จะไปตอนไหนก็ตามที่บอกคืออาสนะ Progressive ตัวนี้นะครับจะไปในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเวลาตี 2บ้านเราเองเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รีบๆเก็บเพชรแล้วเปิดกันได้เลยนะครับก็หลักๆตามนี้และการแน่นอนแล้วก็ลืมบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมสำหรับช่วง GG ตัว BS part ที่ 4 นะครับฝากรับชมด้วยนะครับทางเราอุตส่าห์ทำให้แน่นอนใครที่อยากจะรู้ความสามารถทั้ง skill โจมตี ทั้งแอนิเมชันไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับอาซึนะ Progressive Tenso of the Night part ที่ 4 เองนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับ part นี้ผมก็เข้าสู่ part ที่ 5 แล้วนะผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ผมมีชื่อว่าอัศวินบุรพาจีโจเองนะครับผม ก็สำหรับยีโจล่าอัศวินบุรพาตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตัวแรกของเกมเนาะที่มาในฐานะ Battle Pass แล้วถามว่าผมได้เติมไหม No ผมไม่ได้เติมครับแล้วถามว่าแล้วทำไมถึงท่านพีริวได้ครับพอดีผมไปยืมของคนคนหนึ่งมาที่มีชื่อว่าน้องไอซ์ก็คือด้วยความที่ว่า น้องไอซ์อ่ะเขาเติม Battle Pass เว้ยจริงๆอ่ะมีคนหนึ่งที่ผมจะยืมได้คือของอาสุโตะคุงแต่ว่าอาสุโตะคุงกับเขาติดปัญหาคือเขาไปทำงานแล้วทีเนี้ย มีคนเดียวที่สามารถ ส่งคลิปวิดีโอรีวิวตัวได้คือไอ้เจ้าไอซ์ที่แน่นอนผมก็พยายามคุยกับไอซ์แต่ผมคุยไปคุยมาสุดท้ายไอซ์ก็แบบโอเคโอเคก็ได้เซาซีจังนะครับก็ส่งวิดีโอมานะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งแอนิเมชันโจมตี skill 1 skill 2ไม้ตายนะผมเป็นคลิปวิดีโอของไอหมดเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้คือคลิปแรก นะครับที่เราจะมารีวิวแบบในคอมพิวเตอร์ ปกติเวลาผมรีวิวตัวเนี่ยผมจะรีวิวในมือถือใช่ไหมแต่รอบนี้ผมรีวิวตัวในคอมพิวเตอร์นะ ก็หลักๆในการรีวิวนะครับก็จะเป็นการรีวิวแบบนี้คือบอกความสามารถก่อน แล้วค่อยโชว์แอนิเมชันของ skill นั้นๆๆโอเคปะก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับน้องไอซ์นะครับที่ทำการอัดคลิปวิดีโอของอีโจร่างอัศวินบูรพาให้นะครับ แน่นอนใครที่อยากดูตัวละครพวกชินอนอีโจอลิสนะครับ ใครสนใจอยากจะให้ผมรีวิวนะครับ สามารถมาส่งคลิปได้ที่ Google Drive หรือไม่ก็เพจ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับย้ำว่าใครที่มีนะแต่ผมแนะนำว่า ใครที่โทรศัพท์ไม่แรงอย่าหาอัดดีกว่านะครับ มันค่อนข้างกินเครื่องนะครับ เอาเป็นว่าหลักๆในการรีวิวตามที่บอกแหละ จะรีวิวเฉพาะ ID ตัวเองเท่านั้น แต่ว่า ตัวละครไหนที่คิดว่าเอ้ยมันแบบอยากรีวิวจริงก็คือเดี๋ยวผมต้องขอยืมคนอื่นมารีวิวตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ๋อตามที่บอกเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเจ้าอีโจอัศวินบูรพาแล้วกันนะก็ตามคอนเซ็ปต์ที่เราบอกคือเราจะรีวิวแบบนี้คือบอก skill แล้วก็โชว์แอนิเมชันแล้วก็ตามที่บอก วิดีโอ skill นะครับเป็นของน้องไอซ์ก็เอาว่าขอบคุณอีกรอบหนึ่งกันที่อัดไม้พี่เพื่อที่จะได้ทำการรีวิวนะครับคือหลักๆเหมือน UB แหละ แต่แค่ว่าอันเนี้ยมันคือการอัดวิดีโอแล้วก็เอามาตัดต่ออีกทีนึงนะครับด้วยความที่ว่าในการย้าย ID ของ URVS เนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่โคตรของโคตรเหี้ยนะครับความว่าเหี้ยที่ว่านี่คือ เวลาเราออก ID ใช่ไหมปกติอะถ้าเกิดว่าเป็นเกมทั่วไปในการออก ID ใช่ไหมมันจะเป็นการออก ID แบบเราสามารถออกได้แบบอิสระภาพ แต่ด้วยความที่ว่า Variant Showdown ในการล็อกอิน มันเป็นการล็อกอินแบบ ID บันไดครับ ใช่ครับ ในการล็อกอิน มันเป็นการล็อกอินแบบ ID บันไดบังโค แล้วต่อมาทุกๆครั้งเวลาออก ID นะครับ เราต้องรอ delay ประมาณ 48 ชั่วโมงก็คือเท่ากับ 2 วัน เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใครที่จะย้าย ID คิดดีๆ แล้วกันนะครับ อันนี้คือคำเตือนจาก ผู้เล่นคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็หลักๆตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือ part แรกจริงๆ ที่จะมีการบอก ability card ปกติ ability card ผมไม่เคยบอกนะ ว่าความสามารถเป็นไง เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องบอก เพราะว่าผมเชื่อว่าคนส่วนมากก็น่าจะอ่านออกอยู่แล้วว่าความสามารถเป็นไงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า ability ของยูโจอัศวินภาพเนี่ย มันอยู่ใน Battle Pass พร้อมกับตัวละครใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราต้องพูดถึง ability ของยูโจด้วยนะครับ ก็สำหรับชื่อการ์ดนะครับมีชื่อว่าอัศวินบุรพาคนใหม่นะครับผมก็หน้าตารูปก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับความสามารถที่1นะครับก็จะมีการเพิ่มความรุนแรงสกิลธาตุน้ำนะครับผมเนาะบวก 5%นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถต่อมานะครับผมเนาะทำให้ติดสถานะแช่แข็งด้วยเมื่อเป็นศัตรูจุดอ่อนที่คู่ต่อสู้นะครับผมเนาะเอาง่ายๆความสามารถที่ 2 คือ ถ้าเกิดว่าเราใส่ให้กับตัวละครที่เป็นธาตุน้ำใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากให้ศัตรูติดแช่แข็ง เราต้องโจมตีศัตรูที่แพ้ธาตุเราเช่นธาตุไฟนะครับ เราใส่ธาตุลมก็ต้องตีน้ำเราไถ่ธาตุไฟก็ต้องตีลมก็หลักๆตามนี้เลยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถที่2นะครับก็จะเป็นการบวก SCR นะครับ 362%นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็คำติดตัวของการ์ดนะครับเขาบอกว่าไม่ให้ไปต่อหรอก Burst Element นั่นเองนะครับอันนี้คือคำติดตัวของเจ้ายีโจการ์ดใบนี้เองนะครับผมเนาะอ่ะก็หลักๆ ability ของ Yu-Gi-Oh อัศวินบุรพาก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการรีวิวเจ้า Yu-Gi-Oh อัศวินบุรพาเลยละกันนะครับว่าแอนิเมชันการโจมตีความสามารถเป็นไงนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตพูดชื่อตัวละครใหม่เนาะก็ชื่อตัวละครมีชื่อว่าอัศวินบุรพายีโจนั่นเองนะครับก็จะเป็นสายเวทธาตุน้ำนั่นเองนะครับคลาส SSR เองนะครับอ่ะขอเริ่มตั้งแต่สกิลที่1นะครับผมเนาะคือสกิลติดตัวเองนะครับผมเนาะก็สำหรับสกิลตัวมีชื่อว่าตั้งมั่นไม่สั่นคลอนนั่นเองนะครับผมเนาะตั้งมั่นไม่สั่นคลอนนะครับโดยเวลาปกตินะครับ SCR นะครับจะบวก 10%ต่อสมาชิกธาตุน้ำในทีม1คนนะครับเอาง่ายๆ สิ่งเอาง่ายๆความสามารถติดตัวของโยคือ เวลาปกติอ่ะ จะมีการเพิ่ม SCR บวก 10 ใช่ไหมแต่ในการเพิ่มเนี้ยจะเพิ่มได้ สมาชิกที่เป็นธาตุน้ำเท่านั้น แต่ในการเพิ่มนี้จะเพิ่มได้แค่ 1 คนเท่านั้น ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในการเพิ่มเนี้ยมันต้องทำการสวิตช์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็อันนี้คือซอส skill ตัวเองนะครับ ต่อมาสกิล2นะครับมีชื่อว่าสกิลโจมตีธรรมดาเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับผมเนาะสี damage นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อปลุกพลังจะหุ้มด้วยดาบด้วยน้ำแข็ง เพิ่มความรุนแรงและทำให้ติดสถานะแช่แข็ง อัตราเพิ่มค่า rush 1ขีดนะครับผมเนาะก็อันนี้คือความสามารถสกิลโจมตีธรรมดานะครับเผื่อคนงงนะครับว่าไอ้ความสามารถเมื่อปลุกพลังจะหุ้มด้วยดาบน้ำแข็งคืออะไรเอาง่ายๆไอ้ความสามารถเนี้ยถ้าผมลองคิดเล่นๆนะเหมือนจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสกิลโจมตีธรรมดากับสกิลไม้ตาย เหมือนเป็นการสื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดสกิลไม้ตายแล้วใช่ไหม Damage ของโจมตีธรรมดาก็จะแรงขึ้น และทำให้ติดสถานะแช่แข็งด้วย ก็ตามที่ผมคิดตามนี้เลยกันนะครับแต่ความสามารถโดยรวมแบบเหมือนกับอีโจ ตัวละครปกติเลยที่มันเป็นสายดาบธาตุน้ำก็ใครที่เคยมีอีโจตัวนั้นก็น่าจะรู้นะครับว่าความสามารถมันเป็นไงเพราะว่าความสามารถระหว่างอีโจกับ ตัวนี้นะครับอัศวินบุรพากับนักดาบเนี่ยความสามารถคือคล้ายๆกันเลยนะครับก็สำหรับ skill โจมตีธรรมดาตามนี้แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราไปรับชมแอนิเมชันกันเลยนะครับว่า แอนิเมชันเป็นไงไป go
はっはってやていてやはあせいてやてやせっは行こう青バラたー
โอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ skill โจมตีธรรมดาก็แอนิเมชันก็หลักๆตามนี้เลยเนาะต่อมานะครับ skill ที่1นะครับมีชื่อว่า Icy Quick Trade Icy Quick Quen Twist สักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะก็ ความสามารถตอนนี้คือความเสียหายทางกายภาพนะครับธาตุน้ำของเรา damage นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาทำให้ติดสถานะแช่แข็งด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็อัตราค่า rush นะครับเพิ่ม2ขีดนะครับแล้วก็คุณทำ skill นะครับ4วิธีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชม skill แอนิเมชันที่1เลยครับผมเนาะไป
隙だらけだ。せい行こう青バラ。
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับแอนิเมชัน skill ที่1นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่2นะครับมีชื่อว่า Extend Moon นั่นเองนะครับก็จะเป็นการสร้างสถานะทางกายภาพธาตุน้ำนะครับ500 damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ2ขีดนะครับแล้วก็ทำ skill นะครับ9วินาทีเองนะครับแล้วก็ไปรับชมแอนิเมชันกันต่อเลยท่านผู้ชมไป
これなら行こう青バラ。はあ。
โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับแอนิเมชัน skill ที่2เองนะครับผมเนาะต่อมา Final Skill นะครับหรือว่า skill ไม่ตายนะครับมีชื่อว่ากุหลาบน้ำแข็งเยือกเย็นนั่นเองนะน้ำแข็งน้ำแข็งเลยกุหลาบน้ำแข็งเยือกเย็นไอ้กุหลาบน้ำเงินดิกุหลาบน้ำเงินเยือกเย็นนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับ2,500 damage นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ติดสถานะแช่แข็งด้วยนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ5ขีดเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปชมแอนิเมชันกันเลยนะครับว่าแอนิเมชันเป็นไงเนาะไป
全開で行く青バラ。
大丈夫です。
行こう
焦らず行きましょう。
青バラ。はってやせいてや隙だらけだ。これなら隙だらけだ。氷のように鋭く。これで終わらせてもらう。酒青バラ。
もう逃げられないよ。
โอเคโอเคครับก็แอนิเมชัน หลักๆตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับ skill สุดท้ายคือ skill switch นั่นเองนะครับผมสำหรับการสวิตช์ก็จะมี 2 แบบคือเป็นการสวิตช์ธรรมดากับ just switch เนาะเริ่มตั้งแต่ skill switch ธรรมดานะครับเมื่ออีโจนะครับทำการสวิตช์ธรรมดานะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่ม STR นะครับ 20% นะครับเป็นเวลา 30 วินาทีเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อเราทำการ just switch หรือว่า parry นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะได้ลด cool time skill นะครับ 10% กับลด cool time switch 10% ก็หลักๆความสามารถสวิตช์ของอีโจร่างอัศวินบุรพาก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าอัศวินบุรพายูโจนั่นเองนะผมต้องบอกเลยนะครับว่าในการรีวิวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางผมในเวลาพูดอาจจะมีการลิ้นพันก็ขออภัยด้วยละกันนะครับแต่ก็ตามที่บอกยังดีที่มีซับให้ท่านผู้ชมอ่านอยู่เนาะก็ขออภัยและขอโทษด้วยละกันที่คลิปนี้อาจจะอัดแย่ด้วยความที่ว่าผมอัดมาหลาย take แล้วประเด็นคือผมอัดจนแบบไม่ได้พักผ่อนคอเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการพูดแบบเจ๊ๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผมอัดคลิปแบบ ไม่ได้พักอะไรเลยเพราะว่าผมอยากทำคลิปให้มันเสร็จๆทีเดียวเลยผมไม่อยากพักเพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจเลยมานี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและที่สำคัญฝากกดกระดิ่งด้วยกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานั่นเองนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปนี้นะครับผมสำหรับช่วงที่มีชื่อว่าช่วง GGU ตัว VS part ที่ 5 เองขอบคุณมากทุกคนที่รับชมกันแล้วก็ขอบคุณไออีกรอบหนึ่งนะครับผมที่ส่งวิดีโอให้พี่มารีวิวตัวเนาะโอเคนั้นก็ไปละบาย เจ็บคอเว้ย
祈って精一杯頑張ってなかかん個性猫性聞きたくないよ。